สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งนะคะกับ Plant versus. Zombie นะคะ ตอนนี้เราอยู่ใน part ที่ สิบเจ็ด แล้วนะคะ เนื่องจากปุ๊กเล่นต่อจากเมื่อวานนะคะ ก็เลยไม่ได้พาไปซื้อของใน shop นะคะ เนื่องจากมันยังไม่มีอะไรไง พอดีเล่นยาวๆช่วงนี้ เอาละค่ะ เราไปเล่นกันด่านที่ สิบเจ็ด ค่ะ นี่ไง ด่านนี้ ด่านนี้มีของที่ทุกคนได้เตือนเอาไว้ล่วงหน้านะคะ ก็มือมีปลาหมึกเขาบอกว่าปลาหมึกโหดมากเลยทุกคน แล้วฉันจะจัดการยังไงอะเอาเชอร์รี่ไปบึ้มดีไหม เนื่องจากปุ๊กยังไม่ค่อยแน่ใจความสามารถของซอมบี้ปลาหมึกสักเท่าไหร่นะคะ งั้นก็เอาไปประมาณนี้ก่อนนะคะ อ่ะ ลองดูกัน หัวใจฉันเต้นตุ่มๆต่อมๆนะทุกคนนะเนี่ย อ่ะ โอเค โอเค ไป ตัวแรกเราจะยื้อให้นานที่สุด ตัวแรกเราจะยื้อให้นานที่สุด ฮึบ ใช้ช็อตอะยื้อนาน เพราะว่ามันยังไม่ได้ช็อตทีเดียวตายทุกคน โอเค แล้วรอบนี้ฉันเอาไอ้นี่มาด้วยนะ เอาไอ้ตัววอลนัทตัวเนี้ยมาป้องกัน ฮึบ เนี่ย เอามาป้องกันอย่างนี้ด้วย โอเคไหม สาย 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 สายนี้โอเคไหม สายนี้โอเคไหม ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน ต้องเป็นกำลังใจให้ฉันด้วย เดี๋ยวนะ อันนี้จัดการก่อนนะคะ โอเค โอเค ระหว่างนี้นะคะ มีเสียงแมว แมวมาเรียกอยู่ หน้าประตู <laughs> โอเค ทุกคน เออ ทุกคน มาทุกเคอะไร ทุกเคอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดอันนี้ แล้วก็วางชอมเปอร์ เออ เออ เดี๋ยว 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 มีสิ่งที่ฉันเริ่มจะกลัวมาแล้ว อ่ะ ฉันส่งไอ้ตัวนี้ไปแล้วนะ จัดการเลย จัดการเลย เอาสิ มันยังไม่ตายลูก จัดการมัน จัดการมัน เรียบร้อย มันตายแล้วอะ <laughs> อ๋อ มันก็คล้ายๆพ่อมดอะใช่ไหม มันคล้ายๆตัวพ่อมดนะทุกคน โอเค ชอมเปอร์เข้าไป ฟึบ เงิน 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 โอเค เอ่อ ข้างล่าง อึ๊บ ถือว่าโอเคอยู่ ถือว่าฉันยัง ยังโอเคอยู่ ฮึบ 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 ได้อยู่ทุกคน ฉันยังได้อยู่ เฮ้ย ใส่น้ำตรงนี้ ได้ปะ ใส่ทันปะวะ ทันไหมเนี่ย ทันไหม เอ้ย ทันอยู่ โอเค โอเค มา เฮ้ย ทำไมมีค้างวะ มีค้างงี้เหมือนจะมีตัวใหญ่มาใช่ปะ ฮึบ โอเค เหลือเงินไว้ใส่ plant food อ่ะมาอีกแล้วนะปลาหมึกมาอีกแล้วนะมาสองตัวติดกันเลยเพราะว่าตอนนี้มันด่านสุดท้ายแล้วใช่ไหมเออแล้วถ้าเกิดสมมุติเราใช้ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวนี้ดูดลงน้ำอ่ะได้ไหมมันจะโดนดูดลงน้ำด้วยปะอ้าวมันก็ตายง่ายอยู่นะเออโอเคฮะฉันยังฉันยังฉันยังไม่กลัวเพราะดูจากการเรียงอย่างเป็นระเบียบของฉัน <laughs> ฉันยังไม่กลัวมันอ่ะด่านสิบเจ็ดเสร็จเรียบร้อยค่ะไปไปด่านสิบแปดกันโอ้ด่านนี้ไม่มีชายหาดเลยทุกคนแล้วก็ไม่มีเอ้ยมีตัวปลาหมึกปะวะเมื่อกี้เหมือนเห็นอยู่แมปแป๊บหนึ่งจระเข้เหรอเออไม่ยังไม่แน่ใจว่าจระเข้นี่มันต้องไว้ข้างหน้าข้างหลังวะวางลอยน้ำได้ไหมมันวางมันยังไงเนี่ยมันต้องวางข้างหน้าข้างหลังวะเนี่ยหรือข้างหน้าวะหรือข้างหน้าวะไม่แน่ใจข้างหน้าปะใช่ปะลองดูก่อนยังไม่รู้วิธีการเล่นอ๋อมันจะเหมือนทำหน้าที่เหมือน lure mover ป่ะทุกคนแล้วถ้าเกิดสมมุติว่ามีแบบว่าสะสมไว้เยอะๆเอองับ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 เฮ้ยอย่างนี้ดีอ๋อไว้ข้างหลังมันยิงออกได้ด้วยนี่ฉันไม่เห็นเลยนะเนี่ยไม่รู้มาก่อนนะเนี่ยว่ามันยิงได้โถเอ้ยนึกว่าแบบว่าเหมือนทำหน้าที่เหมือน lure mover ทุกคนอ๋ออย่างนี้เล่นใหม่ได้ไหมเอออ๋อต้องอย่างนี้นี่เองอ่ะดูดลงน้ำไปโอเคอ่ะดูดลงน้ำไปขอลิลลี่แพดมาข้างล่างหน่อยโอ้โอ้ทำไมมากันอย่างนี้เฮ้ยอันนี้ก่อนเดี๋ยวจระเข้ตายเออโอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรพอน้ำมาก็ไม่เป็นไรแงบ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 เฮ้ยเอาใส่นี้ก่อนจัดการพี่เขาก่อนปึ๊บโอเคโอ้ยไปทีเดียวสองตัวเลยเสียดายของอาจจะเย็นๆนะเดี๋ยวปลาหมึกมาตัวไหนนะคะเราใส่ plant food ตัวนั้นก่อนเลยแล้วก็เอาดูดปลาหมึกด้วยเอานี้ดูดปลาหมึกไปด้วยโอเคใส่นี้เฮฟเฮฟเฮฟแม่งอย่าให้ถึงตัว <laughs> ถึงตัวนี่แย่เลย โอเค อ่ะมาแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ อ่ะเราใส่นี่เลยแผ่นฟูดเข้าไป ด่านนี้แถวนี้ โอเค เรียบร้อย ใส่ข้างล่างด้วย ปึ๊บ ส่งลูกไป ส่งลูกไป ดูด ดูด โอเค ได้อยู่นะ ไหวอยู่ไหม ยังไหวอยู่นะทุกคน ฉันยังไหวอยู่ เดี๋ยว โอเค โอเค ฮึบ อ่ะ เร่งเวลาหน่อยค่ะ ใส่ลิลลี่แพดด้วย ฮึบ โอเค ดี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  ฮึบ โอ้ไม่ ไม่ ใจเย็นๆ แถวบนจะแตกแล้ว ไม่นะ ไปลูก ฆ่าปลาหมึก เดี๋ยว เอาอันนี้จับปลาหมึก โอเค เอาแย่แล้วทุกคน แย่แล้ว แย่แล้ว ยังไงดีแถวนี้เนี่ย ยังไงดี ให้มันกิน เอาแย่แล้ว เนี่ยมันส่งอะไรมาให้ฉันบ้างหน่อยสิ อย่างนี้ฉันจะอยู่ได้ยังไงวะ มันไม่ส่งอะไรมาเลยทุกคน ฮึบ ไหนปลาหมึกมาแถวนี้เหรอ ฮึบ โอเค ฮึบ อ่ะ ปลาหมึกมาแถวนี้ด้วย อ่ะ ไป จัดการ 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 เดี๋ยวจัดการปลาหมึกก่อนดีไหม ฮึบ แถวนี้ปล่อยแตกก็ได้นะ โอเค เพราะว่ามันจะจบแล้ว เราไปดูแลไออันที่ไม่สามารถแตกได้ดีกว่า ฮึบ โอเค อ่ะ งั้นก็วางอันนี้ไว้ ส่งไป โอเค แล้วก็ส่งไปอีกทีหนึ่ง ฮึบ อันนี้แทบไม่ได้ทำอะไรเลย ไหน ใช้สาหร่ายดูดได้ไหม ดูดไม่ได้วะ มันไม่ได้เอาไป ฮึบ ฮึบ กัดสองอันแม่งก็ยังไม่ นี้กัดสามอันก็ยังจะ ยังจะรอดอีก อ่ะ โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยแบบ <laughs> แบบแตกทุกแถว <laughs> อ่ะ ก็ยังดี ทุกคนก็ยังดี เรียบร้อยค่ะ เอาละ ต่อไปนะคะ ไปด่านที่ สิบเก้า กัน ด่านนี้นะคะ เอาตัวรอดจากซอมบี้นะคะ โดยใช้แพลนที่เขาให้มา อ่ะ ก็ยังคงมีปลาหมึกอยู่นะคะ ทุกคนคิดว่าจระเข้ดีจริงเหรอ ไม่นะ ไม่ ไม่ชอบนะ แต่ว่ามันบังคับให้เอามาไง แต่ว่าไม่ work สำหรับปุ๊กไม่ work อะ อ่ะ เราเอาต้นไม้ไปประมาณนี้ค่ะ ไปกัน หาเงินก่อน อยากรู้มากี่ตัว อยากรู้ ด่านที่น่ากลัวนะคะ จะมากันพร้อมกันเลยสองตัว แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าด่านไหนเนี่ยไม่น่ากลัวเนี่ย มันก็จะมาทีละตัว แต่ด่านนี้มันก็มาใกล้เคียงกันเหมือนกันนะเนี่ย โอเค โอเค ช็อตค่ะ ด่านนี้เราเน้นช็อตค่ะ ช็อตแบบเต็มๆเลย โอเค มาสิ มา เข้ามา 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 จงเข้ามา จงเข้ามา อึบ อึบ แข็งซะ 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 โอเค ยังไม่ทันแข็งเลย โดนช็อตซะก่อน อ่ะ เงิน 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 อึบ อุ๊ย ไอตัวนี้มัน ไงดีวะ งับ โอเค เราไม่ได้ ไม่ได้จัดการไอตัวนี้ว่ะ ตัวที่ใต้น้ำว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน แป๊บนึงทุกคน เดี๋ยว เราต้องจัดการใต้น้ำก่อน แป๊บนึงนะ ฮึบ แข็ง แข็งไป โอเค ต้องมานั่งจัดการตัวใต้น้ำก่อน แป๊บนึง ฮึบ โดยการเอาชอปเปอร์ไว้ข้างหน้า อ้าว ตัวนี้มาเหรอ ดูดไหม อ้าว อ้าว ใช้ชอมเปอร์ก็ ก็ง่ายว่ะ ถ้าใช้ชอมเปอร์ก็ง่าย โอเค อ่ะ เราเรียงไม่สวย เดี๋ยวจัดการเรียงใหม่ เรียงใหม่ แป๊บหนึ่งนะ เรียงใหม่ เดี๋ยวถ้าเกิดไอตัวปลาหมึกมาก็ใช้ชอมเปอร์ดูดเลยค่ะ ฮึบ ฮึบ ถ้าข้างหน้าเนี่ยจะมี วอลนัทด้วยก็ดีนะ แต่ว่าไม่มีอ่ะ ไม่ได้เอามา โอเค โอเค ได้อยู่ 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 เดี๋ยวก็ชอมเปอร์สอน ซ้อนกันซะเลย ดีไหม ซ้อนไหม ซ้อนชอมเปอร์ไหม อ้าว ไอ้นี่มาเหรอ ไม่ทันดู อ้าว กินเรียบร้อย มีกระตุกนิดนึงด้วยทุกคน อ่ะ ซ้อนชอมเปอร์ ไม่ยากค่ะด่านนี้ ไม่พูดค่ะ เมื่อกี้พูดเล่น ไม่เอาไม่พูด ไม่เอาไม่พูด เรียงเพื่อความสวยงาม ฮึบ สวยปะล่ะ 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 โคตรสวย <chuckles> อ่ะ มา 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 เฮ้ย <chuckles> กลายเป็นว่าฉันรู้สึกว่าด่านไดโนเสาร์ยากกว่าอีกนะทุกคน เอามา ตอนนี้ก็เพิ่งด่านสิบเก้าเอง อ่ะ เรียบร้อยค่ะ อ่ะ ไป ด่านยี่สิบ ได้จระเข้มานะคะ แต่ว่าไม่น่าใช้ คิดว่ายังไม่ ไม่ใช่แนวปุ๊กอะ เออ จระเข้อะ รู้สึกว่า damage มันน้อยด้วยนะ รับของรางวัลก่อน ของรางวัลนั่นก็คือ ตังร้อยหนึ่ง <laughs> อ่ะ ด่านสุดท้ายค่ะ โอ้ย ด่านนี้มีชายหาดอยู่หนึ่งอัน เราจะใส่อะไรในชายหาดเพื่อความคุ้มค่าที่ดีที่สุด ความจริง ถ้าชายหาดหนึ่งอัน จระเข้นี่ถือว่าเป็นตัวเหมือนกับแทน law mover ได้หนึ่งชั้นนะ เออ เอาอันนี้ละกัน อัปเกรด เมื่อกี้ยังพูดอยู่เลยนะว่าฉันไม่ชอบ แต่มันมีอย่างนี้ก็ควรใช้อ่ะทุกคน โอเค นี่ทุกคนเราเล่นมาเกินครึ่งเกมละ ไอ้แพนพวกนี้ทำไมมันไม่แจกให้ฟรีวะ มันต้องซื้อใช่ไหม หรือว่าต้องเข้าไปใน arena ใช่ไหมถึงจะได้อะ เอาละค่ะ เอาต้นไม้ไปประมาณนี้เลย ไปกัน ปลูกก่อน ฮึบ โอเค ช่วงแรกนี่จระเข้น่าจะเป็นตัวที่น่าจะจัดการได้ดี แป๊บนึงนะ ฮึบ จระเข้น่าจะเป็นตัวที่ทำ damage ได้ช่วยได้ในช่วงแรก แล้วทำไมมากันเยอะเกินไป มากันเยอะเกิน แป๊บหนึ่ง ให้ฉันได้ปลูกต้นไม้ก่อน มากันเยอะเกิน ไอ้นี่ก็ปลูกบนนี้ไม่ได้ด้วยใช่ไหม ปลูกไม่ได้จริงด้วยอ่ะ เออ อ่ะ ข้างหน้าคือชอมเปอร์ นี่ นี่ฉันปลูกแบบเละเทะมากเลยทุกคน อ่ะ ฉันว่าฉันรีบฟาร์มทานตะวันก่อนแป๊บนึง แป๊บนึง รีบฟาร์มทานตะวันก่อนแป๊บนึง ช็อตหน่อย ช็อตหน่อย ไม่ช็อตว่ะ เสียใจ ช็อตหน่อย โอเค โอเค ก็ยังดี ก็ยังดี เอ่อ โอเค ได้ตัวนี้มา หลังจากนั้น lily pad ลง มาวางด้วย chomper แถวล่าง อันนี้วางจระเข้อีกทีนึง แล้วก็หวังว่าช็อตจะช่วยเราได้ ไม่มากก็น้อย ฮึบ ฮึบ chomper ต้องวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ทานตะวันวางไว้ตรงนี้ จระเข้วางไว้ตรงนี้ โอเค ฮึบ แล้วก็ chomper โอเค ได้ได้ได้ อย่างนี้ได้ อ่ะ แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยว นี่ นี่ถือว่าดีนะเนี่ย นี่ถือว่าวางได้ดีนะเนี่ย เอาใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ฮึบฮึบงำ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  โอเค เอาเดี๋ยว ชอปเปอร์มาเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าดูดก่อน เดี๋ยวดูดไอ้นี่ก่อนนะแป๊บหนึ่งทุกคน แล้วก็ เอ่อ ไม่มีแล้วอะ ไม่มี plant food แล้วอะ ต้องรอไอ้ตัวเนี้ย รอไอ้ตัวเนี้ย รอไอ้ตัวเนี้ยแป๊บหนึ่ง โอเค โอเค ได้ plant food แล้วทุกคน ถ้าได้ plant food แล้วใช่ปะ plant food อะไร plant food อะไร ฮึบ แล้วก็เอานี้นะคะ ดูด ปลาหมึก อ่ะ เรียบร้อย โอเค โอ้ย เกือบไม่รอด ยังนะคะ ยัง มันยังไม่ให้พักแป๊บหนึ่ง มันให้พักชั่วคราว แต่ว่ายังไม่จบ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ฮึบ ฮึบ แป๊บหนึ่ง เอามันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว แถวนี้แม่งมาอีกแล้ว อ่ะ เอาจระเข้ไป กินไปรอบนึงก่อน โอเค ชอมเปอร์ลูก ตื่นมาลูก จระเข้ไป กินไปอีกรอบนึง ปึ๊บ โอ้ no นี่ใช่ไหมหายนะที่ทุกคนบอก ใช่ไหม ใช่ไหม มันคือหายนะที่ทุกคนบอกใช่ไหม <coughs> ซื้อ plant food ไหม ซื้อเหอะ ซื้อใส่ แล้วก็จัดการ ฮึบ โอเค จัดการ อุ้ยใส่ไม่ทันทุกคน ใส่ไม่ทันทุกคน ปล่อยแตกค่ะ ปล่อยแตก ฮึบ โอเค ก็ยังดี อ่ะ อันนี้ อันนี้ โอเค กัดไปกิน กิน <coughs> ง่ำ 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 เรียบร้อย เอ้า เดี๋ยว ง่ำ ง่ำ โอเค ก็ยังดี ทุกคนอะไรติดคอก็ไม่รู้อะ <coughs> ขอโทษนะทุกคน เนี่ย กัดไอ้นี่เลย กินปลาหมึกเลย โอเค เอามา ระเบิดเลย ฮึบ ใส่นี่ อึ๊บ ไปไหนแล้วฉัน ตูม ตูม เรียบร้อย อันนี้ใส่จระเข้ เรียบร้อย ชัมเปอร์ โอเค กินไป กินไปอีกอันนึงได้ไหม จบแล้วใช่ไหม เอ้ยทุกคน ฉันรู้แล้ว ฉันเริ่มเข้าใจแล้ว ในจุดที่แบบว่าอยู่ๆก็มาตู้มทีเดียวนะคะ โอเค อ่ะ ตังเหลือพันแปด <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย